ก็วิธีแก้เมื่อนักเตะโดนใบแดงนะครับผม อันนี้คือแบ็คของผมไปเสียบกองหน้าเขานะครับ โดนใบแดงเห็นไหมครับ มันจะบอกว่า suspended อะไรเนี่ยครับ อ่านดูลองดูอ่านดูนะครับ ตรงแดงๆอ่ะ ให้อ่านตรงนี้ อันนี้คือโดนใบแดงนะครับ แล้วก็อันนี้สัญญายังเหลืออีกสี่นัดนะครับผม เตะได้อีกสี่นัด อันนี้โดนใบแดง วิธีการแก้นะ ก็ให้เปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนเสื้อด้านบนนะครับผม ต้องเปลี่ยนเสื้อด้านล่างนะครับผม เห็นฝั่งซ้ายมือไหมครับ มันเสื้อด้านบนกับด้านล่างนะครับผม ด้านบน ด้านบนนี่คือตัวหลักนะ ส่วนด้านล่างคือตัว ตัวในทีมของเราอะในคลังของเรา เราคัดตัวอื่นมาแทนนะครับผม นี่ ตัวนี้แทนนะครับผม แล้วมันก็จะหายใช่ไหม แล้วก็กด save โอเค กด save โอเค เสร็จ ตัวนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้นะ นี่นะ เราปล่อยทิ้งไว้เลย แล้วเราก็ไปเตะไอ ไปเตะเล่นกับบอทสักหนึ่งนัดนะผม โอเค เดี๋ยวเราเตะเลยเราเตะเลย หลังที่เราเตะเสร็จนะครับผมนะครับ แล้วก็ไปที่สำรองนะครับ แล้วก็ไปหาตัวเมื่อกี้ เห็นไหมครับ ใบแดงก็จะหายไปนะผม แค่นัดเดียวเองครับผม เตะนัดเดียวก็หายแล้ว ใบแดงหายนะครับผม โอเค วิธีการแก้ โดนใบแดงนะผม ให้เล่นกับบอทหนึ่งนัดนะผม โอเค แล้วก็กลับคืนมาได้เลย ง่ายๆครับผม เอาไปไว้ช่องบนนะ เนี่ยช่องบนเนี่ย ไว้ช่องบนนี่ไม่หายนะ เอาไว้กับเสื้อด้านล่างนะ มันจะมีเสื้อด้านบนนะ เสื้อด้านล่างเนี่ย เสื้อด้านล่างเนี่ย ไปเสื้อด้านบนไม่หายเด้อ